こんにちは。私はギップと申します。ギップは髪留めという意味です。タイのバンコク出身ですが、現在日本に住んでいます。私は日本のアニメや文化が大好きなので、日本語を勉強していました。今まで日系企業で働いたことがあり、タイ語と日本語の通訳・翻訳の経験もあります。もしタイ語に興味がありましたら、どうぞご気軽にご連絡してください。สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ กิฟที่แปลว่ากิฟติดผมนี่แหละค่ะ ดิฉันเป็นคนไทยเกิดที่กรุงเทพ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบภาษาญี่ปุ่นมากเลย แล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็เลยเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ เคยทำงานในบริษัทญี่ปุ่น แล้วก็มีประสบการณ์การเป็นล่ามค่ะ ถ้าหากว่าสนใจเรียนภาษาไทยหรือว่าภาษาญี่ปุ่นติดต่อมาได้นะคะ เราจะรอค่ะ ขอบคุณค่ะ。